สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวนะครับแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านวไลพรนะครับแบบบ้านวไลพรนะครับเป็นแบบบ้านโมเดิร์นเนาะเป็นโมเดิร์น2 step นะครับ step ที่1จะเป็นขยักเนาะ3ขยักนะครับแล้วก็ step ตรงระเบียงนะครับแบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ สำหรับเบอร์การติดต่อสอบถามนะครับ 098-480-4500 นะครับผมเนาะแบบบ้านวไลพรนะครับฐานบ้านสูง 50 เซนนะครับผมเป็นเสาสำเร็จนะครับผมขนาด 80 ตารางเมตรเนาะก็คือหน้ากว้างด้านหน้า 10 เมตร หน้ากว้างด้านหน้า 8 เมตร ลึก 10 เมตรนะครับผม8คูณ10 ก็คือ 80 ตารางเมตรนะครับมีขนาด 2 ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง1ระเบียงนะครับระเบียงอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นระเบียงที่กว้างนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาไปดู รูปร่างหน้าตาทั้งหมดภายนอกแล้วก็เข้าไปดูที่ภายในนะครับผมเนาะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นคอนกรีตคอสลอตกแต่งนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นการตกแต่งหินทรายนะครับอันนี้เป็นคอนกรีตเซาะร่องนะครับผมรายละเอียดงานตกแต่งนะครับก็มีให้อยู่ในแบบแปลนนะครับผมเนาะ ย้ำอีกทีนะครับแบบบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านโมเดิร์นนะครับขนาด8คูณ10นะครับก็คือ80 ตารางเมตรนะครับผมเนาะ นะครับผมเป็นเสาสำเร็จรูปด้วยนะครับผมเนาะก็จะในแบบแปลนก็จะมีแบบขนาดเสาให้นะครับเพื่อที่จะเอาไปสั่งที่ร้านเนาะ นี่เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับ มีไฟให้นะครับผมไฟหลังบ้านนะครับไฟหน้าบ้านนะครับนี่คือเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะมี2ห้องนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเปิดแปลนภายในให้พี่ๆ FC นั้นได้ชมกันนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้าก่อนนะจะได้ชัดๆนี่คือด้านหน้า นะครับผมเนาะด้านข้างขวานะครับสวยนะครับสวยสีเป็นสีเขียวพาสเทลนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ด้านหลังขวานะครับด้านหลังซ้ายนะครับแล้วก็ด้านข้างซ้ายนะครับสวยงามมากนะครับผมเนาะบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านที่หลังไม่ใหญ่ และก็ไม่เล็กนะครับผมเนาะผมเปิดหลังคาออกให้พี่นั้นได้รับชมกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตานั้นเป็นแบบไหนกันแน่นะครับผมเนาะของแปลนบ้านนะครับ นี่คือแปลนบ้านนะครับเป็นขนาด2ห้องนอนนะครับนอน1นอน2นะครับห้องนอน1จะมีห้องน้ำในตัวคือตัวนี้นะครับผมห้องน้ำที่2คือห้องน้ำรวมจะเข้าจากห้องครัวนะครับผมเนาะ ห้องนอน1ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องน้ำ2นะครับห้องครัวนะครับเป็นห้องครัวเป็นรูปตัว L นะครับที่กว้างนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการบ้าน ที่มีห้องครัวเป็นรูปตัว L และกว้างสามารถวางพื้นที่ใช้สอยวางสิ่งของได้เยอะนะครับผมเนาะห้องโถงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ระเบียงนะครับระเบียงก็กว้างเป็นรูปตัว L เหมือนกันนะครับผมอ่ะผมพาไปดูทีละจุดเลยแล้วกันเนาะตั้งแต่เดินขึ้นมาหน้าบันไดนะครับผมเนาะอันนี้นะครับเป็นบันได3ขั้นนะครับเนาะแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นบันไดโชว์นะครับงานตกแต่งผนังนะครับ แล้วก็เสาโชว์มีให้นะครับเหล็กโชว์ก็มีให้อยู่ในแบบนะครับ ขนาดของระเบียงนะครับ เสาต้นนี้นะครับ ถึงเสาต้นนี้นะครับ ระเบียงเนาะระเบียงจะอยู่ที่2.50 เมตรนะครับ เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ2.50 เมตรนะครับ แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่5 เมตรนะครับผมเนาะตรงนี้2.50 เมตรคูณ5นะครับสำหรับระเบียงฝั่งนี้เป็นรูปตัว L ฝั่งนี้เนาะ เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้2 เมตรนะครับ แล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้ นะครับ อยู่ที่4 เมตรนะครับผมเนาะเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่4 เมตรนะครับผมเนาะ ค่อยๆฟังนะ เพราะว่าบางครั้งผมก็ พูดติดๆขัดๆนะครับพี่ๆ FC ค่อยๆฟังเนาะนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะอันนี้เป็นประตูออกมาจากครัวนะครับเนาะอันนี้เป็นประตูเข้าไปที่ห้องโถงนะครับ เข้าไปในบ้านสามารถเข้าไปได้3ทางนะ ก็คือด้านหน้าประตูบานใหญ่ เข้าไปที่ห้องครัวด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังฝั่งนี้นะครับเนาะอ่ะผมพาเข้าไปที่ด้านหน้าประตูใหญ่นะครับผมเนาะ เข้ามานะครับ ก็จะเจอกับขนาดของห้องโถงนะครับ ห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่3 เมตรคูณ5 เมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ อยู่ที่3 เมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่5 เมตรนะครับ ห้องโถงมีขนาด3คูณ5นะครับผมเนาะ ในห้องโถงก็จะประกอบไปด้วยประตูเข้าห้องนอน1ประตูเข้าห้องนอนที่2นะครับ แล้วก็ประตู ไปห้องครัว อันนี้จะเป็นบานสไลด์นะครับผมเนาะ อันนี้เป็นบานสไลด์นะครับผมเนาะ ตรงนี้นะ นะครับผม เข้ามานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่1นะครับ ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะเจอขนาดของห้องนอนที่1อยู่ที่4 เมตรคูณ3 เมตรนะครับเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่4 เมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3 เมตรนะครับ ส่วนทางเดินตรงนี้นะครับ จะกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ สามารถวางโต๊ะแป้ง นะครับ หรือจะเป็นตู้เสื้อผ้า หรือจะเป็น อะไรดี ตู้ ตู้สิ่งของเครื่องใช้ตู้เซฟนะครับสามารถวางได้นะครับผมเนาะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับบานที่1บานที่2บานที่3ด้านที่1ด้านที่2นะครับห้องนอนที่1นะครับจะมีหน้าต่างอยู่ที่3บานนะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับเปิดเข้ามานะครับตรงนี้นะครับผมเนาะ ขนาดของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่2.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้2.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ1.50 เมตรแยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับเนาะนี่โซนแห้งนี่โซนเปียกนะครับมีผนังกั้นให้นิดนึงนะครับผมเนาะตรงนี้ ออกมานะครับไปดูที่ห้องนอนที่2นะครับประตูห้องนอนที่2อยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามานะครับผมเนาะขนาดของห้องนอนที่2จะอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3เมตรนะครับผมเนาะ ออกมานะครับเราจะไปห้องครัวกันนะครับผมเปิดประตูบานสไลด์ตรงนี้นะครับเปิดออกมานะครับก็จะเจอกับซิงค์ครัวของห้องครัวนะครับเนาะแล้วก็มาที่ห้องน้ำขนาดของห้องครัวนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่ ผมมาให้ดูเนาะ ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้อยู่ที่3.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2.50 เมตร นะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะ ส่วนในส่วนของตรงนี้นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2เมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่6เมตรนะครับเนาะ ก็ค่อยฟังนะเพราะว่าผมก็ ทำไปดูข้อมูลไปนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับผมเนาะ เพราะว่าผมจำแปลนบ้านทั้งหมดเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าผมลงไปค่อนข้างเยอะเนาะตามที่พี่ FC จะได้รู้จักผมนะครับผมเนาะ ซิงค์ครัวมีให้นะครับหน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับนะครับอันนี้มีให้2บานนะครับในห้องครัวนะครับผมเนาะ ไปดูที่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับผมขนาดของห้องน้ำนะครับอยู่ที่2.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้1.50 เมตรนะครับผมเนาะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้และพร้อมหน้าต่างบานกระทุ้งมีให้นะครับทั้ง2ห้องน้ำเลยนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นประตูทางลงไปหลังบ้านนะครับก็จะมีบันได3ขั้น นะครับเหมือนเดิมนะครับเราเข้ามาในห้องครัวแล้วเราจะออกไประเบียงหน้าบ้านได้ไหมได้นะครับก็คือจะมีประตูบานนี้อีก1บานนะครับนี่นะครับเปิดเข้ามาก็จะเจอกับระเบียงนะครับผมเนาะนี่คือแบบแปลนของแบบบ้านวไลพรนะครับผมเนาะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดหลังคาออกให้ดูว่าดูโครงสร้างนะครับของโครงหลังคานะครับไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างจริงหรือว่าจะเป็น 3D นะครับงานก่อสร้างกับ 3D เหมือนกันนะครับผมเพราะเราทำมาจาก 3D บ้านเราก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับผมเนาะนี่คือโครงสร้างโครงประกอบหลังคาองค์ประกอบนะครับหลังคานะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเปิดปิดให้พี่ FC นะครับได้ดูทีละตัวทีละตัวนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเนาะปิดลงหมดเลยนะครับผมเนาะจะได้รู้นะครับผมเนาะอ่ะ <coughs> อันนี้ นะครับ นี่คือเหล็กอาเสนะครับเหล็กอาเสวางอยู่บนแผ่นเพจแผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสานะครับเนาะเหล็กอาเสจากนั้นเรามาก็ติดตั้งดั้งนะครับดั้งแล้วก็อกดั้ง นะครับมีอกดั้งนะจากอกดั้งก็มาจันทัน พอจันทันนะครับเรามาติดตั้งแปรพอติดตั้งแปรเรามาติดตั้งเชิงชายติดตั้งเชิงชายเราก็ติดตั้งเมทัลชีตนะครับติดตั้งเมทัลชีตครอบข้างแล้วก็ติดไม้ฝาเชื้อรานะครับเนาะเหมือนกันนะครับผมเนาะ แบบบ้านวไลพรนะครับเป็นแบบบ้านที่สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะครับขนาด80ตารางเมตรได้2ห้องนอน2ห้องน้ำด้วยห้องครัวก็ใหญ่ระเบียงก็ใหญ่นะครับห้องโถงก็ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับรูปร่างหน้าตาก็สวยงามประตูหน้าต่างนะครับเป็นบานใหญ่นะครับผมเนาะอันนี้80ตารางเมตรเท่านั้นนะครับผมเนาะหลังไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมเหมาะสำหรับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ต้องการเอาไปก่อสร้างนะครับผมเนาะเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อสอบถามนะครับ 098-480-4500 นะครับเนาะ ผมก็ หมุนซ้ายหมุนขวาให้พี่นั้นได้ดูกันทุกคนนะครับค่อยๆดูนะครับผมนี่นะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ